มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ภูมิใจเสนอ โครงการพัฒนาสมรรถนะและทักษะภาษาอังกฤษสำหรับนิสิต English is Fun หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นะครับ เราเสียสละเวลามาวันนี้ท่านเปิดใจให้กว้าง และก็รองรับความรู้ที่วิทยากรจะให้นะครับ คิดว่าจะเป็นขุมทรัพย์อีกขุมทรัพย์หนึ่งที่ท่านกำลังค้นหาอยู่ครับกราบขอบพระคุณ ท่านที่ เสียสละเวลามาแล้วก็คณาจารย์ของรัฐประศาสนศาสตร์และก็ท่านวิทยากรที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับพวกเราขอขอบพระคุณมากครับนมัสการครับ
นิสิตพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go
โค้ดต่อกี่วินาทีนะ ten seconds สิบวินาที
วันนี้คณาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ ต่างมาให้กำลังใจกันเพียบเลยค่ะท่านผู้ชม นิสิตที่น่ารักทุกคนสู้ๆนะคะ
ที่มาที่ไปของโครงการนี้เนี่ยเราได้มีการสำรวจนะคะความต้องการของนิสิตว่านิสิตต้องการที่จะพัฒนาทักษะในด้านใดนะคะซึ่งอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของภาษานะคะก็คือภาษาอังกฤษเนาะอันดับที่สองก็คือเรื่องของ ไอ ที ค่ะในขณะเดียวกันเราก็ได้ไปสอบถามผู้ใช้บัณฑิตนะคะซึ่งก็คือคนที่เป็นผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาหลังจากที่นิสิตจบไปแล้วเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าท่านอยากได้บัณฑิตที่มีคุณภาพที่ดีอย่างของเราเนี่ยค่ะแต่ในอนาคตเนี่ยเรื่องของภาษาอังกฤษมีความสำคัญดังนั้นท่านก็อยากให้บัณฑิตที่จบไปและจะต้องเข้าไปทำงานในหน่วยงานราชการก็ดีหรือในองค์กร เอกชนหรือว่าแม้กระทั่งคณะสงฆ์มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเพื่อจะได้ไปช่วยงานองค์กรนะคะหรือว่าช่วยงานของคณะสงฆ์ได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะทางหลักสูตรของเราก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ วันนี้นะคะมีนิสิตได้ลงทะเบียนนะคะออนไลน์เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรูปคนนะคะแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นเก้าสิบแปด รูปคนนะคะ
ในการพัฒนานิสิต เพื่อป้อน ให้กับแรงงานในโลกในตลาด เราจำเป็นต้องพัฒนานิสิตให้ตรงกับความต้องการและความประสงค์ของผู้ใช้นิสิตนะครับและมันเป็นตัวสำคัญอีกอันหนึ่งคือเป็นตัวชี้วัดของการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยที่จำเป็นที่จะต้องหากิจกรรมที่จะเสริมทักษะเสริมความรู้นอกจากทางวิชาการนอกจากความรู้ที่จะนำไปสอบไปแข่งขันแล้วความรู้ที่จะใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมในโลกปัจจุบันนั้นภาษาอังกฤษก็นับว่าเป็นตัวสำคัญที่เป็นตัวที่จะทำให้นิสิตนั้นเปิดโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นครับลูก
Hello. I first.
First.
I Jatui.
จา
I A.
แต่ละทีมเป็นภาษาอังกฤษเช่น bridge good traffic light traffic jam flower perfect. So are you ready? Yes.
วันนี้จะได้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ศัพท์ต่างๆ อย่างที่วิทยากรมาได้นำมาเผยแพร่ความรู้ให้แก่นิสิตตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่เราจะสามารถนำความรู้พวกนี้ไปประยุกต์ใช้ในการสื่อสารกับต่างชาติอะไรต่างๆ เพื่อให้มีความเข้าใจในการสื่อสารกันต่อไปครับ
บรรยากาศในการเรียนรู้วันนี้เป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นและสนุกสนานค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า ภาษาอังกฤษก็สามารถทำให้พวกเรามีรอยยิ้ม มีความสุขในการเรียนรู้ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะในวันนี้ได้มาทำกิจกรรมภาษาอังกฤษนะคะ ก็ได้ความรู้มากเลยค่ะ วิธีการพูดคุย วิธีตอบคำถาม เวลาเราจะพูดคุยกับ สมมุติว่าเขาพูดภาษาอังกฤษมา เราจะพูดตอบยังไง
มีประโยชน์อย่างมาก ประโยชน์แก่นักศึกษานิสิตทุกท่านนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านแต่ละคนหลากหลายอาชีพ แล้วก็มาจากหลายอำเภอนะครับ มาพบปะกัน บางครั้งเรามาปะกัน แต่บอกบ่รู้จักชื่อนะครับ แต่ถ้าเรามาอบรมในวันนี้นะครับ มันจะได้กลมเกลียวกัน เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนกับเราเป็นครอบครัวของมจรรุ่นเดียวกัน มีอันหยังปรึกษากันได้นะครับ ก็คือโครงการแบบเนี้ยอยากจะให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ บางครั้งปีหนึ่งอาจจะมีสักสามครั้งขึ้นไปก็ก็ดีนะครับ
อย่างที่อาจารย์ท่านได้บอกเอาไว้ตั้งแต่แรกว่า เราต้องเปิดใจให้กว้าง และเรียนรู้สิ่งที่เรายังไม่รู้ หรือสิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะยากค่ะท่านผู้ชม แต่วันนี้พี่น้องรปศได้ก้าวข้ามความยากแล้วค่ะ ได้ก้าวข้ามวิชาภาษาอังกฤษที่พวกเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยาก วันนี้เรายิ้มกับวิชานี้ได้แล้วค่ะ
อยากให้จัดกิจกรรมนี้บ่อยๆค่ะ เพราะว่าได้ฝึกทักษะการพูดแล้วก็ออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนตัวดิฉันนะคะ เป็นครูพี่เลี้ยงเด็กค่ะ จะได้นำไปสอนเด็กค่ะ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ในการออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องค่ะ
ที่ขึ้นต้นด้วยตัว B
ครูหลิวและครูมะเหมี่ยวได้มาสอนเทคนิค การออกเสียงคำในภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง และสอนให้นิสิตกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ ไม่ต้องกลัวผิด วันนี้เราก็สนุกสนานไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และยังมีกิจกรรมสันทนาการที่ครูมะเหมี่ยวและครูหลิวได้จัดเต็มเลยค่ะ วันนี้กิจกรรมเรียนรู้ภาษาอังกฤษถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ และนิสิตต่างมีความสุขในการเรียนรู้ค่ะ
เราได้ ได้รู้ก่อนคำศัพท์อื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น สีม่วง
เราได้เพิ่มรอยสักในสมองเพิ่มนะครับวันนี้ทุกคน
What is your name? My name is อาจารย์มะเหมี่ยวอาจารย์หลิวนะคะ Thank you นะคะ และสำหรับนะคะความรู้นะคะที่ได้จากอาจารย์ผู้สอนนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนนะคะมีความกล้าแสดงออก ได้รู้จักคำศัพท์จากภาษาอังกฤษนะคะ ได้ทำกิจกรรมกลุ่ม
ครับขอบคุณสำหรับวิทยากรครับ
ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณครับ
ก็เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับให้นิสิต ในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต เพิ่ม upskill เนาะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นำไปใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับในส่วนของเรื่องของภาษานะครับ